สวัสดีค่ะนักเรียนและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะทุกโรงเรียนและก็คุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะคะวันนี้เราพบกันเป็นครั้งที่2ในชั่วโมงที่5ในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะเพราะฉะนั้นในวันอังคารนี้เราพบกัน2ครั้งในเนื้อหาประวัติศาสตร์1ชั่วโมงนะคะแล้วก็ใน เนื้อหาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอีก1ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆของคุณครูเขาคงยังไม่เบื่อนะคะที่เราจะเจอกันอีกภาคบ่ายเมื่อกลางวันนี้เด็กๆรับประทานอาหาร และยังคะ ใครยังไม่ได้รับประทานอาหารกลางวันมีไหมลูก มีไหมคะ ไม่มีเลยนะเมื่อเช้าเราเรียนไปแล้วเด็กๆพักกลางวันรับประทานอาหารเสร็จแล้วเราทำอะไรคะ เล่นนะคะใครล้างหน้าแปรงฟันแล้วก่อนขึ้นมามีไหมคะ อุ้ยไม่ยกมือเลย นะคะวันนี้รับประทานอาหารอิ่มไหมลูก วันนี้มีกับข้าวอะไรบ้างไหนลองบอกคุณครูสิ มีอะไรคะ มีอะไรคะผู้ชายกลุ่มที่หนึ่ง มีหมูทอดมีอะไรอีก ต้มอ๋อต้มจืดต้มเห็ดเหรอคะเอาละอาหารมีประโยชน์กับร่างกายเพราะงั้นเด็กๆต้องรับประทานก่อนเรียนวันนี้เด็กๆของครูยังไม่มีสมาธิการเรียนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันอีกหนึ่งเพลงให้เด็กๆสนุกสนานก่อนเรียนเพราะไม่งั้นเด็กๆของครูก็จะง่วงแล้วก็จะหลับนะคะเอาละค่ะทั้งหมดยืนขึ้นทั้งต้นทางและก็ปลายทางนะคะเดี๋ยวเราจะฝึก กิจกรรมเคลื่อนไหว นะคะทั้งหมด จัดแถว นักเรียนปลายทางด้วยนะคะนักเรียนปลายทางด้วยทุกโรงเรียนนะคะ ทั้งหมดยืนขึ้นจัดแถว เอามือแตะไหล่คนหน้าขยับมาลูกขยับมาให้อยู่ในแถวนะคะแถวที่หนึ่ง แถวที่สองไหนคะแถวที่สองขยับหน่อย แถวที่สาม แถวที่สี่ ทั้งหมดแถวตรง เอาละค่ะไหนระเบียบพัก ไหนครูจัดแถวใหม่สิระเบียบพักทำยังไง ทั้งหมดแถวตรงเอามือแนบลำตัวนะคะพอคุณครูบอกว่าแถวที่หนึ่ง ทุกแถวพอคุณครูบอกว่าระเบียบพัก ทำยังไงระเบียบพักระเบียบพัก ขยับขานิดนึง นะคะนี่คุณครูทำให้ดูเด็กๆจะได้เป็น ใช่ไหมคะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราฝึกระเบียบแถวใหม่ทั้งหมดแถวตรง ระเบียบพัก พักแล้วปากพูดได้ไหม ไม่ได้นะคะไม่ได้เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องอยู่ในระเบียบวินัย ฟังคำสั่งใหม่ทั้งหมดแถวตรง เอาละพร้อมแล้วนะคะนักเรียนปลายทางด้วย เต้นไปด้วยร้องไปด้วยดูสิ แล้วปรบมือ ชูแขนทั้งสองไว้ อ้าวยักเอวยังไง อ้าวประงกหัว อ้าวสลับแขนไว้ แตะแตะแตะแล้วปลอกมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ตบตักแล้วยักเอวตบตบตักแล้วยักเอว ทั้งสองไว้แล้วสายตัวเราให้ขึ้นลง ชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว แล้วยักเอวพางกหัวแล้วยักเอว แตะแตะแตะตรงไหน แตะไหล่ลูกแตะไหล่ โอ้เก่งแล้วนะคะเด็กๆเก่งแล้ว ไหนตักอยู่ตรงไหน เอาละค่ะ เอาทีนี้ เอาคุณครูจะให้คะแนนละเอากลุ่มที่หนึ่ง ฟังคำสั่งนะคะกลุ่มที่หนึ่งปรบมือหนึ่งครั้ง กลุ่มที่สองปรบมือหนึ่งครั้ง อ้าวเดี๋ยวเรามาแข่งกันนะคะระหว่างกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองดีกว่า เอากลุ่มที่สองกลุ่มที่หนึ่งตั้งใจฟังนะคะกลุ่มที่สองปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เอาล่ะเห็นไหมกลุ่มที่สองเนียบมากเลยเอากลุ่มที่หนึ่งทีนี้กลุ่มที่สองห้าม ตั้งใจนะลูกห้ามปรบมือนะ อ่ะกลุ่มที่หนึ่งคราวนี้ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โอ้เก่งมากเลยนะคะสองกลุ่มตอนนี้ให้คะแนนแล้วกลุ่มที่หนึ่ง พร้อมเพรียงดีมากกลุ่มที่สองก็พร้อมเพรียงดีมากวันนี้จะต้องให้รางวัลเท่าไหร่ดีล่ะ เอาละกลุ่มที่สองก่อนกลุ่มที่สองปรบก่อนคุณครูให้ 1,000 คะแนน เอามี คนยิ้มอยู่คนเดียวเอาใหม่กลุ่มที่หนึ่งให้ 1,000 คะแนน กลุ่มที่สองให้ 1,000 คะแนน อ๋อนะคะตอนนี้ได้คะแนนมาแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเอาคืนนะเพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนนะคะวันนี้จะให้เด็กๆได้เห็นว่าเราคนไทยนั้นต้องมีน้ำใจนะคะเด็กดีเด็กดีต้องมีอะไรคะลูกไหนเรามาคุยกันสิเด็กที่ปฏิบัติตนเป็นเด็กดีทำยังไงคะหอมจันทร์ต้องเป็นยังไงคะ ต้องมีอะไรคะลูกเอาเดี๋ยวใครตอบได้เดี๋ยวมีรางวัล เด็กที่ดีต้องปฏิบัติตัวอย่างไร โอ้กลุ่มนี้บอกว่าเรียนหนังสือตั้งใจเรียนนั่นเองข้อที่สองอะไรอีกคะ โอ้เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่คุณครูเอาสองข้อแล้วเอาข้อสามอะไรอีกคะ สามอะไรอีกคะลูก เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เอาข้อที่ 4กลุ่มผู้ชายตอบบ้าง จันนี่ว่าไงครับ เอาใครอีกหัวหน้าห้องตอบบ้างดีกว่านะคะ เด็กดีต้องปฏิบัติตนยังไงบ้างครับ ตอบยังไงครับหัวหน้า โอ้หัวหน้าตอบไม่ได้แล้ว หัวหน้าไม่กล้าตอบแล้วเด็กดีต้องมีน้ำใจนะคะรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นเอาละค่ะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะเด็กๆชอบฟังนิทานไหมคะ ชอบเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูนิทานพร้อมๆกันวันนี้คุณครูนำมาฝากเด็ก